นี่เป็นภาพเหตุการณ์นักท่องเที่ยวจำนวนมากกำลังเล่นน้ำภายในน้ำตกถ้ำพระอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬก่อนมีฝนตกลงมาอย่างหนักเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวขอร้องให้นักท่องเที่ยวหยุดเล่นเนื่องจากเกรงว่าจะมีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขา จากนั้นไม่นานเกิดมีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาภูวัว ภาพในคลิปแสดงให้เห็นว่ามีปริมาณน้ำมหาศาลไหลลงมาตามลำห้วยบนภูวัวผ่านลงมาบริเวณน้ำตกถ้ำพระจนมีนักท่องเที่ยวหลายคนรีบหนีตายปีนขึ้นที่สูง และบางส่วนติดอยู่บนโขดหินกลางน้ำตก เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งค่ำน้ำป่าเริ่มลดลงแล้วก็สามารถเข้าไปนำตัวนักท่องเที่ยวออกมาจากโขดหินกลางน้ำตกได้และสั่งปิดน้ำตกถ้ำพระทันที เบื้องต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บหรือสูญหายแต่อย่างใด หลังเกิดเหตุนายวิษณุภูมิภาหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวสั่งการให้เจ้าหน้าที่ประเมินสถานการณ์หากวันนี้ยังมีฝนตกแล้วก็มีน้ำหลากที่มากอยู่จะต้องปิดน้ำตกไปก่อนและรอจนกว่าระดับน้ำจะเข้าสู่สภาวะปกติครับ